สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง my cooking family ครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทำไข่ดองน้ำปลานะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับก็จะมีพริกแดงจินดา กระเทียม ไข่ไก่แปดฟองนะครับ น้ำปลา ห้าสิบมิลลิลิตรครับ น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็น้ำเปล่าขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องมาเตรียมน้ำปลาที่เราจะใช้ดองไข่ก่อนนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ หนึ่งช้อนโต๊ะพอนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็รอให้หม้อมันเดือดก่อนนะครับ ให้ส่วนผสมมันละลายเข้ากันดีก่อนนะครับ โอเคครับ ได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ชิมดูนะครับ อืม พอดีเลยครับ ครับ ในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ ก็เราก็กระเทียมนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นชิ้นเล็กๆได้ตามใจชอบเลยนะครับผม แต่ต้องไม่บางเกินไปนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกนะครับ พริกนี่ผมจะเลือกเป็นพริกแดงจินดาสดนะครับ พริกนี่ก็ใส่ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นแค่นี้พอนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของไข่กันนะครับ ไข่นี่ผมก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ในระหว่างนี้ครับเราก็มาทำการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับ ก็ใช้วิธีง่ายๆเลยนะครับผม ตอกไข่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาช้อนนะครับผมตักไข่แดงขึ้นมาเลยนะครับ เป็นวิธีเบสิกเลยนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไข่แดงก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปาดไข่ขาวจากไข่แดงนิดนึงครับ ครับ ก็เหลือไข่ขาวไว้นิดนึงได้ก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ พอเราแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็เทน้ำปลานะครับ ลงไปในไข่แดงสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ พอให้ไข่มันลอยตัวนะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังไข่แดงมันแตกนะครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาพริกที่เราหั่นไว้นะครับ กับกระเทียมนะครับ เทลงไปในน้ำปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆตักใส่ไข่ของเรานะครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ ระวังกระเทียมกับพริกมันจะไปทิ่มไข่แดงของเราแตกนะครับ เราต้องค่อยๆตักนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าไข่แดงมันแตกเนี่ยมันจะไม่น่าทานนะครับผม ก็ค่อยๆตักใส่ทีละนิดนะครับเสร็จแล้วนะครับ สำหรับไข่ดองน้ำปลาของเราครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดฝานะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้เช้าแล้วก็ รอทานได้เลยครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ดองน้ำปลาได้ สิบสอง ชั่วโมงแล้วครับ เราก็จะมาเปิดดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลย โอ้ สีสันสวยมากเลยครับ น่ารับประทานมากๆเลย ทีนี้เราจะมาลองทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆดูนะครับ เรามาดูกัน ครับ พอดองเสร็จมันหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จตัวเป็นก้อนๆแล้ว จะลองชิมดูนะครับ อืม รสชาติก็จะออกเค็มนิดๆนะครับ ไม่ได้เค็มมาก อร่อยครับ อืม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยว่าไข่ดิบมีประโยชน์ไหม จริงๆแล้วนะครับ ไข่ดิบหรือไข่สุกต่างก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แต่อยากแนะนำให้กินไข่ปรุงสุกมากกว่า เพราะการกินไข่ดิบจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารจากไข่ไม่เต็มที่ครับ เพราะไข่ดิบลื่นมาก ไข่ดิบจะลำเลียงผ่านลำไส้เล็กไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ร่างกายจะได้ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ไปใช้งาน สั้นๆก็คือ ลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหารจากไข่ดิบไปไม่ทันนั่นเอง นอกจากนี้เมือกของไข่ขาวอาจเข้าไปขัดขวางการทำงานของน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ทำให้ย่อยอาหารได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ ควรกินไข่ดองน้ำปลาหรือไม่ คนที่เคยกินไข่ดิบแล้วไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืด อาหารไม่ย่อย อาจจะสามารถกินไข่ดองน้ำปลาได้บ้างครับ แต่เราไม่แนะนำให้กินบ่อยๆนะครับ เพราะนอกจากจะเสี่ยงติดเชื้อโรคบางอย่างที่อาจมากับไข่ดิบแล้ว ยังได้รับโซเดียมจำนวนมากต่อเมนูไข่ดองน้ำปลาหนึ่งถ้วย ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายทั้งโรคไตและความดันโลหิตสูงครับ ดังนั้นหากมั่นใจในคุณภาพของไข่ดิบที่ใช้ สามารถกินได้บ้างนานๆครั้งครับ แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็กินไข่ปรุงสุกธรรมดาธรรมดา และไม่ปรุงรสเพิ่มเติมมากนักจะดีกว่านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ